อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับช่วงที่2ของรายการครรลองสันติธรรม ซึ่งความเดิมที่แล้วนั้นผมกับอาจารย์ฟารีด เด่นยิ่งโยชน์นั้นได้กำลังเข้าสู่การพูดคุยที่เข้มข้น ในเรื่องของ กำลังชี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนสองกลุ่มและขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะมาพูดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคนสองกลุ่มคนสองฝ่ายนั้นน่ะ ท่านผู้ชมนะครับพิจารณาแล้วจะให้ความเป็นธรรมกับใครแล้วเราจะไปอยู่ในคนกลุ่มไหนซึ่งอาจารย์ฟารีด เด่นยิ่งโยชน์จะขยายและคุยกันต่อนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับก็คงจะเข้าประเด็นไปเลยนะฮะอาจารย์คงอยากจะตอบเพราะความเดิมที่แล้วหมดเวลาเสียก่อนนะครับว่าความสูงส่งของ
ครับ ครับ
ท่านอิหมัมฮัสซันอิหมัมฮุเซนซึ่งเป็นหลานสุดศาสดานั้น
ครับ
ยังมีความสูงส่งอะไรที่ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงไว้อีกครับ
ครับ คือวจนะหรือว่า สิ่งที่ท่านศาสดาได้แสดงออกเกี่ยวกับท่านอิหม่ามฮัสซันและอิหม่ามฮุเซนเนี่ยเพื่อจะให้ ประชาชาติของท่านได้สำเนียกถึง ฐานันดรหรือว่าตำแหน่งอันสูงส่ง
ครับ
ของบุคคลทั้งสองเนี่ยแล้วก็ ภาระหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพวกท่านเนี่ย
ครับ
มีอยู่จำนวนมากมาย นะครับซึ่งเราคงจะไม่สามารถจะมานำเสนอได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เกินกว่าความสามารถของผมที่จะกระทำได้ทั้งหมด
ครับ ครับ
แต่ว่าอยากจะฝากอีกสัก 2-3 ประเด็นนะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ก็คือว่า ท่านศาสดาเนี่ยได้กล่าวด้วยวาจาเนี่ยจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อที่จะแสดงให้เห็น ความสูงส่งของบุคคลทั้งสองนี้
ครับ
เช่นท่านบอกว่า แท้จริง ฮุเซนเนี่ยมาจากฉันและฉันก็มาจากฮุเซน
ครับ
ฮัสซันและฮุเซนเนี่ยเป็นอิหม่ามคือเป็นผู้นำของบรรดาประชาชาติเนี่ยทั้งยามยืนและยามนั่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านได้บอกว่า ฮัสซันเนี่ยเป็นผู้นำเป็นอิหม่ามของประชาชาติ
ครับ
ฮุเซนก็เป็นอิหม่ามของประชาชาติมุสลิม
ครับ
แล้วก็ลูกหลานอีก9คนของฮุเซนเนี่ยก็เป็นอิหม่ามหรือว่าผู้นำของประชาชาติมุสลิม
ครับ
นะครับ ทีนี้ ผมก็ละที่จะกล่าว วจนะทั้งหมดไว้
ครับ
แต่อยากจะกล่าวถึงวจนะสุดท้ายนะครับซึ่งอาจจะถือว่าเป็นจุด เป็นดัชนีชี้เลยว่า
ครับ
ภาระหน้าที่ของเราต่อท่านเนี่ยอย่างไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยที่เกิดขึ้นกับท่านอิหม่ามฮุเซนเนี่ยที่เราจะพูดกันต่อไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เราสมควรจะต้อง แสดงความ ผมก็ไม่อยากจะพูดว่าเครียดแค้น
ครับ
คือแสดงความเจ็บปวดแสดงความเสียใจ
อืม
แสดงความโศกาอาดูรว่า เขาทำกับท่านได้ยังไงแล้วก็เขามีสิทธิ์อะไรที่ไปทำกับท่าน
อืม
นะครับเพราะว่าท่านนั้นก็สิทธิของผมเหมือนกันของเราเหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็คือท่านศาสดาได้กล่าววจนะไว้ว่า แท้จริงฮาซันและฮุเซนเนี่ยเป็นหัวหน้าของชายหนุ่มในสวนสวรรค์
ครับ
ก็คือเป็นหัวหน้าของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้
อืม
ที่อยู่ในสวนสวรรค์
ครับ
และท่านก็วจนะที่เกี่ยวกับท่านหญิงฟาติมา
อืม
ซึ่งเป็นมารดาของอิหม่ามฮัสซันและฮุเซนเนี่ยท่านศาสดาก็กล่าวว่าฟาติมาเนี่ยเป็นหัวหน้าของบรรดาสตรี แห่งโลกทั้งผอง
ครับ
โลกทั้งผองคือทั้งโลกนี้
อืม
โลกบรซักแล้วก็โลกหน้าที่อยู่ในสวนสวรรค์ด้วย
อืม ครับ
ก็แสดงว่าทั้งฟาติมาที่เป็นมารดาของฮุเซน
อืม
และฮัสซันและฮุเซนเนี่ยแล้วก็ตัวของฮัสซันและฮุเซนเนี่ยก็คือผู้นำของเราในสวนสวรรค์
ครับ ครับ
ทั้งชายและหญิง
อืม
นะครับอันนี้คือเราจบตรงเพียงแค่นี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะกล่าวกันต่อไปก็คือว่า
ครับ
มีผู้ที่ฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังท่านอิหม่ามฮัสซัน
อืม
และอิหม่ามฮุเซน
ครับ
นะครับตัวท่านหญิงฟาติมานั้นมีหรือไม่นี่เราก็คงจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงตัวท่าน
ครับ
แต่ว่าตัวท่านอิหม่ามฮัสซันและฮุเซนเนี่ยมีผู้ที่ฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังท่าน
ครับ
เรายังไม่ก้าวไปถึงขนาดที่ว่าทำร้ายท่าน
อืม
หรือว่าฆ่าท่าน
ครับ
เขาฝ่าฝืนผู้นำของพวกเขาในสวนสวรรค์
อืม
คือคนคนนี้จะไปเป็นผู้นำของเขาในสวรรค์
ครับ
แต่เขาได้ฝ่าฝืน ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเขาจะมีสิทธิหรือว่ามีความชอบธรรมอันใด
ที่จะเข้าสู่สวรรค์
ที่จะไปอยู่กับผู้นำที่เขาฝ่าฝืนในสวนสวรรค์
อืม อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น
แง่คิด
กรณีสั้นๆแง่คิดที่ฝากไว้ก่อน
ครับ ครับ
ส่วนว่าเขาทำอะไรมากกว่านั้นหรือไม่เนี่ยเราจะไปตอบคำถามกันตอนสุดท้ายว่า อย่าว่าแต่สวรรค์เลยนะครับ
อืม
อะไรหลายอย่าง ที่เขาจะต้องได้รับเนี่ยเขานอกจากจะไม่ได้รับเลยเนี่ยจะต้องถูกลงโทษอย่างแสนสาหัสต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย
อืม ครับ
นะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ฟารีดพยายามที่จะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าความสูงส่ง
ครับ
ฐานันดรของท่านอิหม่ามฮัสซันอิหม่ามฮุเซนนะครับ ซึ่งฐานภาพท่านเป็นหัวหน้าของชาวสวรรค์
ครับ
และเป็นลูกหลานศาสดา แล้วมาทนโดนคนกลุ่มนี้ซึ่งศาสดาและอัลลอฮ์สั่ง นะครับว่าสั่งว่าให้รัก
ครับ
นะครับให้รักให้ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติตาม
นะครับนอกจากเขาไม่รักไม่ปฏิบัติตามเขายังกระทำ
เชื่อฟัง ครับ
นะครับกระทำอะไรกับลูกหลานศาสดา
ครับผม คือก่อนที่จะเข้าไปถึงเหตุการณ์เนี่ย
ครับ
ก็อยากจะให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งว่า ในสภาพปัจจุบันเนี่ยก็จะมี
ครับ
พี่น้องของเราบางส่วนเนี่ย
อืม
ก็มีข้อคอมเมนต์มีข้อ คัดค้านหรือว่า
ครับ
ติติงมาว่า เอ๊ะแล้วเรามาเล่าเรื่องของคนที่ตายไปแล้ว
อืมเป็นพันๆปีแล้วด้วย
แล้วก็มาร้องห่มร้องไห้แสดงความ
อืม
เสียใจแล้วก็บางครั้งก็
ครับ
มีการตีโพยตีพายคร่ำครวญ
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้แง่คิดสักนิดนึงว่า คือความดีใจเสียใจการร้องไห้การหัวเราะ
อืม ครับ
คือการร้องไห้ก็คือว่าเป็นการแสดงความเสียใจถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยการร้องไห้จะเป็นการแสดงความดีใจก็ตามก็เป็นเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์
อืม ครับ
สิ่งนี้มันเป็นอารมณ์ที่พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานให้มนุษย์เป็นฟิตเราะห์เป็นธรรมชาติว่าถ้ามนุษย์คนใดเนี่ยเขาเสียใจ
ครับ อืม
เขาก็จะร้องไห้ คนที่เสียใจแล้วหัวเราะเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่า
ถ้าเขาดีใจ
ต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ไม่ปกติต้องไปหาหมอแล้วเขาว่าไป
ครับ อืม
คนที่มีความดีใจนอก ถ้าจะร้องไห้ก็โอเคแต่ว่าโดยทั่วไปก็คนที่ดีใจเนี่ยเขาจะหัวเราะกัน
ครับ
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เราเสียใจเนี่ย
อืม
เราก็จะร้องไห้เป็นเรื่องของมนุษย์ของหาย
ครับ อืม
สอบตกตกงาน
อืม อืม
แล้วก็ไปถึงที่ว่าพ่อแม่คนที่เรารักบุตรของเราเสียชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์เนี่ยจะต้องร้องไห้
ครับ
เพื่อแสดงความเสียใจ
อืม
แล้วก็แสดงออกถึงความห่วงหาอาวรณ์
ครับ
ต่อคนที่รักที่เราจากไป
อืม
คนที่ไม่ร้องไห้สิครับเวลาพ่อแม่เสียชีวิตเวลาที่ บุตรหลานของตนเองเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่มีความผิดปกติ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ร้องไห้เนี่ยมีอะไรที่เกี่ยวที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาไหมเช่นใครไม่ร้องไห้ตอนที่พ่อแม่เสียชีวิตเนี่ย
อืม อืม
ต้องตกมุรตัด
อืม
กลายเป็นกาเฟรไปต้องเข้าอิสลามใหม่ไม่ใช่
ครับ
แต่ว่าก็ถูกตำหนิว่าเป็นคนที่มีจิตใจแข็งกระด้าง
ครับ
ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดและยิ่งพ่อแม่ที่เป็นครูบาอาจารย์สั่งสอน
อืม อืม อืม
ให้อยู่ในจริยธรรมอยู่ในศาสนาที่ถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วคุณก็ไม่สนใจใยดีเวลาเขาเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตก็ตายไปก็ไปฝัง
อืม อืม
หรือไปอะไรก็แล้วแต่ ตามพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ
ก็โดยปกติเนี่ย
มัน
ยิ่
ผิดธรรมชาติ
งเรามีความรักต่อแม่พ่อแม่ของเรา
อืม ครับ
ยิ่งเรามีบุญคุณที่พ่อแม่ให้กับเราเช่น
อืม
ทิ้งเงินไว้ให้เราต้องเป็นร้อยล้านทิ้งความรู้ให้เราเป็น
อืม
สอนหนังสือให้เราเป็นครูบาอาจารย์ด้วย
ครับ
แล้วก็ให้จริยธรรมที่ดีงามไว้ให้เราด้วยเนี่ย
อืม
เสียชีวิตลงเนี่ยเราก็ต้องร้องไห้เป็นปกติ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิม
อืม
ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาที่ว่าแล้วทำไม กลุ่มพี่น้องที่มีความรักในครอบครัวของท่านศาสดาเนี่ย
ครับ
เมื่อถึงวาระที่ท่านอิหม่ามฮุเซนเนี่ยเสียชีวิตแล้วเนี่ยจะต้องร้องไห้ด้วยก็เหตุผลนี้ไงครับ
อืม ครับ อืม
ว่าธรรมชาติเนี่ยที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยเมื่อบุคคลที่ เรารัก
ครับ
ถามว่า คนที่มีบุญคุณกว่าเรามากกว่าพ่อแม่เราเนี่ยใคร
อืม
ก็คือท่านนบีท่านศาสดา
ครับ
แล้วก็ศาสดาสั่งว่าให้รักสองคนเนี่ยให้ทำตามท่านเนี่ย
อืม ครับ
แล้วท่านเสียชีวิตลง แล้วก็เสียชีวิตโดยลักษณะที่ผิดธรรมชาติ
ครับ
ไม่ได้เสียชีวิตเองถูกทำร้ายถูก
อืม อืม
ทรมานก่อนจะเสียชีวิตก็ถูกทรมานแล้วก็ถูกทรมานโดย
ครับ อืม อืม
บุคคลที่ถูกสั่งให้รักท่านเหมือนกัน
อืม
คือคนที่ฆ่านั้นก็ถูกสั่งด้วยว่าให้รักท่าน
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือที่ผมกล่าวแต่ตอนต้นว่า
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าเนี่ยสั่งว่าคนเนี่ยที่เราฆ่าเขาไปเนี่ยที่เขาฆ่าไปเนี่ย
อืม
คือหัวหน้าของเราในสวรรค์
อืม
อ้าวแล้วก็ เราจะไปเป็นลูกน้องของคนเนี่ยแล้วเขาถูกฆ่าจากคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
แล้วเราไม่แสดงความเสียใจไม่มีความทุกข์โศกเลยเนี่ยแล้วเราเหมาะสมไหมที่จะเข้าไปอยู่ร่วมกับท่านในสวนสวรรค์
ครับ
แล้วลองคิดดูว่าคนที่ลงมือฆ่าท่านเองล่ะ
อืม
ซึ่งก็จะต้องไปเป็นผู้ตามของท่านในสวรรค์เนี่ย
ครับ
จะไปมีชีวิตอยู่ที่ไหนหมายความว่าถ้า
อืม
ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไปมีชีวิตในสวรรค์ร่วมกับท่าน
อืม
ที่เป็นหัวหน้าแต่เขาได้ฆ่าทิ้งด้วยมือเขาเอง
อืม
หรือจะไปอยู่ในสถานที่หนึ่งซึ่งเราก็รู้กันดีว่าที่ไหน
ครับ
อันนี้เป็นตรรกะธรรมดาของมนุษย์
อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ก็เขาก็ตายกันไปแล้วนี่
อืม
เขาก็สู้กันไปแล้วเขาก็รบกันมาแล้วก็ทรมานกันไปแล้ว
อืม ทำไมต้องมาพูดถึงอีก
ต้องมาพูดถึงอีก
ครับ
นะครับ ก็แล้วเรื่องของท่านศาสดายูซุฟ
ครับ
ซึ่งได้ถูกลักพาตัวจากบ่อน้ำที่พี่ของท่านเนี่ยได้ ลวงไปแล้วก็ไปทิ้งในบ่อน้ำแล้วก็ถูกจับตัวไปที่ อียิปต์
ครับ
ซึ่งท่านศาสดายูซุฟเนี่ยท่านศาสดายะกูฟที่เป็นบิดาของท่านศาสดายูซุฟเนี่ย
ครับ
ก็รู้ดีว่ายูซุฟเนี่ยยังไม่ได้ตายเพราะท่านเป็นศาสดาท่านรู้ดีว่ายูซุฟก็ถูกจับตัวไปแล้วก็ถูกไป
อืม อืม
ไว้ที่ประเทศอียิปต์
อืม
ท่านศาสดายะกูฟเนี่ยร้องไห้คิดถึง ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวยูซุฟที่ท่านรักมากเพราะเป็นลูกของท่านเนี่ย
อืม
จนกระทั่งตาบอด
อืม
ไอ้หลักฐานที่ว่าท่านตาบอดนี่ก็ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานที่ว่าท่านศาสดายะกูฟเนี่ยร้องไห้เสียใจรำลึกถึงการสูญหายไปของยูซุฟ
อืม อืม ครับ
โดยที่ว่ายังไม่ตายเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าตาย
จนตาของท่านเนี่ยขาวไอ้คำว่าขาวที่นี้คือมองอะไรไม่เห็นแล้วบอดแล้วแล้วนี่ยังไม่ตาย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ยังรู้ว่ามีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็เป็นศาสดาของอัลเลาะห์
ครับ
ก็รู้ดีว่ามนุษย์จะต้องอดทนจะต้องซอบัต
อืม อืม
จะต้องยอมรับในการทดสอบของอัลเลาะห์นบียะกูบเนี่ยเป็นศาสดารู้ทุกอย่างเลย
ครับ อ่า
แต่ก็ยังร้องไห้จนกระทั่งยูซุฟจนกระทั่งตาบอด
ครับ
แล้วเราเนี่ย
อืม
ถูกฆ่าถูกสับถูกฟัน
อืม
ลูกของท่านหลานของท่าน
อืม
ซอฮาบะห์สาวกเพื่อนฝูงของท่านอีก
อืม
70กว่าคนเนี่ย
อืม
ถูกฆ่าอย่างแสนสาอย่างทรมานที่สุด
อย่างโหดเหี้ยมอืม
แล้วก่อนจะฆ่าเนี่ยก็ยัง ปิดกั้นให้ท่านอดน้ำอยู่ในสภาพที่หิวโหยเนี่ยเป็นเวลา
อืม
4-5 วัน
อืม
เมื่อฆ่าแล้วเนี่ยก็ตัดศีรษะคนทั้ง72คนทิ้ง
ครับ
เมื่อฆ่าแล้วเนี่ยยังสั่งให้คนเนี่ยเอาทหารม้าของตนเองเนี่ย
อืม
ขึ้นไปเหยียบย่ำจนกระทั่งว่าณเวลาที่ท่านหญิงไซนับท่านหญิง สกีนาลูกสาวของอิหม่ามฮุเซนไปดูศพพ่อเนี่ย
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าพ่อของท่านเนี่ย คือคนไหน
อืม
นอกจากจำแหวนที่ใส่ไว้ ในนิ้วของท่านอิหม่ามฮุเซนนั่นเอง
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่หักห้ามเราไม่ให้แสดงความเสียใจแล้วก็ร้องไห้ต่อการจากไปของ ท่านอิหม่ามฮุเซนซึ่งเป็นหัวหน้าของเราในสวรรค์
อืม
เปรียบเทียบกับการที่ท่านศาสดายะกุบแสดงออกกับท่านศาสดายูซุฟ
อืม
ซึ่งเป็นลูกของท่าน
อืม
ซึ่งเรื่องของศาสดายูซุฟก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเล่ากัน เป็นเรื่อง นิยายปรำปราเป็นเรื่องที่บันทึกไว้
ในกุรอาน
ในอัลกุรอาน
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าจะไปพูดถึงคนที่ตายไปแล้วเขาก็ฆ่ากันแล้วจบไปแล้วเนี่ย
อืม
ในอัลกุรอานก็อัลลอฮ์พูดถึงคนที่ทำร้ายกันคนที่ข่มเหงกัน
อืม
คนถูกกดขี่ต่อสู้กับผู้กดขี่อย่างเช่นท่านศาสดาอิบราฮิมต่อสู้กับนัมรูด
อืม ครับ
ท่านศาสดามูซาต่อสู้กับฟาโรห์ก็บันทึกในอัลกุรอาน
ครับ อืม
ทำไมอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าเนี่ยยังจะพูดถึงสิ่งที่มันอยู่ในเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
อืม
ก็เพราะว่าอัลลอฮ์ต้องการให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์
ครับ
ให้เรามาใคร่คิด ใคร่ควรดูแล้วก็
ครับ
นำมาใช้เป็นบทเรียน
เป็นบทเรียน กับชีวิตของคนในปัจจุบัน
แต่ว่าอิหม่ามฮุเซนเนี่ยยิ่งกว่าบทเรียนเพราะว่าเขาได้พราก
ครับ อืม
ผู้นำของเราในสวรรค์เนี่ย ไปในสภาพที่น่าอเนจอนาถซึ่ง ไม่มีมนุษย์คนไหนที่มีจิตใจเป็นธรรมจะสามารถทน รับสิ่งเหล่านี้ได้
ครับ
มันจึงได้ออกมาเป็นความรู้สึกแล้วก็เป็นการแสดงแล้วเราก็ไม่ได้ถือว่า
อืม
สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นรูกลหนึ่งของ
อืม
อิสลามที่ว่าละหมาดแล้วก็หรือศีลอดก็อยู่ในนี้แต่ว่ามันเป็นภารกิจที่ว่า
ครับ
มันอยู่ในมโนสำนึกที่ว่าเมื่ออัลลอฮ์สั่งให้เรารักเมื่ออัลลอฮ์สั่งให้เราตาม
อืม ครับ
แล้วคุณมาฆ่าเขาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้อง พูดถึงแล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ ซึ่งมันก็จะยังมีประเด็นอื่นๆอีกก็เราคงจะได้พูดกันต่อไป
นั่นหมายถึงว่าการที่อัลลอฮ์ทรงสั่งให้รัก
ครับ
เป็นคำสั่ง สั่งผ่านศาสดาว่าจงรักคนกลุ่มนี้
ครับ
นั่นแสดงว่าไม่รักไม่ได้ มันเปรียบเสมือนอิบาดะห์ ที่เหมือนอย่างกับการละหมาดจงดำรงการละหมาดถ้าไม่ละหมาดไม่ได้
ใช่ใช่ ครับ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าคุณนรีพูดถึงเรื่องการละหมาดเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีหลักฐานอีกอันหนึ่งที่ว่าถือว่าสำคัญมากซึ่งเราก็อาจจะลืมไปที่ว่า
ฮะ
ในละหมาดเนี่ยเราต้องกล่าวตะชะฮุด
ครับ
แล้วก็ในส่วนหนึ่งของตะชะฮุดครั้งสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีการศอลาวาตต่อท่านศาสดาและก็ลูกหลานของท่านก็คือ
ครับ อืม
อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด
ครับ
กฎเกณฑ์หรือว่ารุกลตรงเนี้ยถ้าบุคคลใดไม่กล่าวในการกล่าวตะชาฮุดการละหมาดของเขาเนี่ยเสีย
อืม อืม
ใช้ไม่ได้
ครับ
และคำว่าอาลีมุฮัมมัดเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอามาหมดอะเอาว่าในนั้นก็คือมีฮุเซนอยู่ด้วย
อืม ครับ ครับ
ฮุเซนเป็นส่วนหนึ่งของ การที่จะทำให้ละหมาดของเราใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้เนี่ยเขาได้ถูกฆ่าทิ้งที่ แผ่นดินกัรบะลาในสภาพที่น่าอนาถเนี่ย
อืม ครับ
คนที่มีใจเป็นธรรม
อืม
มุสลิมที่มีความศรัทธาในอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยจะทนได้หรือไม่
อืม
มันไม่ใช่ประเด็นที่ว่า พวกนี้มาร้องไห้คร่ำครวญคนที่ตายแล้วมาทุบอกชกตัวนี่ไม่ใช่
ครับ
คุณต้องดูสาเหตุบุคคลที่เป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็คุณถึงจะพิจารณาสิ่งเหล่านี้ได้
ครับ นี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์ฟาริดพยายามที่จะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมว่า มันเป็นคำสั่ง
ครับ
ของพระผู้เป็นเจ้ามันเป็นคำสั่งของศาสดา ที่ใช้ให้ประชาชาติ ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย
ครับ
จงมีความรักกับฮัสซันและฮุเซน
ครับ
ในฐานะลูกหลานเพราะว่าฐานะดรอันนี้อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด
ครับ
ศาสดาเป็นผู้สั่ง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เรามารำลึกเนี่ยคนกลุ่มนี้ได้ทำการทารุณกรรมฆ่าสังหารลูกหลานศาสดาณแผ่นดินการบลาอย่างเหี้ยมโหด
ครับ
ที่อาจารย์บอกไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อใครไม่รัก ผิดคำสั่งไหม
ครับ
ขัดคำสั่งต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่รักขัดคำสั่งต่อศาสดาไหม ขัดคำสั่งต่อศาสดา เมื่อไม่รักแล้วแถมยัง ทำร้ายแถมยังเข้าไปสู่การสังหาร
ครับ
อย่างฮาลือโหดอย่างนี้คนกลุ่มชนเหล่านี้จะอยู่ในฐานะอะไรในวันกิยามะห์
อ่า ครับผม
คิดว่าเราคงไม่ต้องตอบ
ครับผม
นะเป็นท่านผู้ชมก็คงมีวิจารณญาณ
ฮะ
ในการที่จะพิจารณาว่าคนกลุ่มนี้นั้นได้อาศัยความเป็นมนุษย์แต่ว่ามีจิตของเดรัจฉาน
ครับ
นะครับที่ทำลายคนดีๆสูงส่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดพระองค์ทรงแต่งตั้ง
ครับ
นะครับอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ว่าเราท่านทั้งหลายหรือว่าท่านผู้ชมจะพบว่าเมื่อเทศกาลของเดือนมุฮัรรอมมาถึงโดยเฉพาะยิ่งในวันอาชูรอจะมีคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมานั่งรำลึกและก็ร้องห่มร้องไห้
ครับ
นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อการที่ลูกหลานศาสดากำลังถูกกระทำทารุณกรรม แล้วก็นึกถึงว่าทำไมผู้คนเลยทำกันได้และผู้คนลักษณะอย่างนี้คนสองกลุ่มก็ยังมีอยู่ถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
และมีการเป็นตัวแทนของการกดขี่และถูกกดขี่
ครับผม
เพราะฉะนั้นจนกระทั่งว่ามีคำสั่งไหมอาจารย์ที่บอกว่าให้ เมื่อถูกกดขี่ให้ลุกขึ้นต่อสู้แล้วเมื่อลุกขึ้นต่อสู้แล้วเกิดถูกสังหารฆ่าตายเขาได้ชื่อว่าพลีชีพที่เรียกว่าตายชะฮีด
อ่า ครับ
แล้วคนที่ตายชะฮีดนั้นสถานภาพในกุรอานว่าไว้อย่างไรครับ
อ่า คือตรงนี้เราก็จะพูดกันได้หลายแง่มุมนะครับแล้วก็ผมก็จะได้
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแง่มุมที่อาจจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์
ครับ
ก็คือว่ามันมีอายะกุรอานที่ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่า อย่ากล่าวถึงผู้ที่สละชีพในหนทางของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยว่าเขาตาย
ครับผมพอจะจำได้ว่าวะลาตะกูลูลิมัยยุกตลูฟีซะบีลิลลาฮิอัมวาต
ใช่ครับ ว่าเขาตายความจริงเนี่ยพวกเขายังมีชีวิตอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ บัลอะฮยาอุวะลากินลาตัชอุรูนครับ
ครับผม ทีนี้เราก็เอา องค์การเนี่ยมาเทียบเคียงว่าสิ่งที่ท่านอิหม่ามฮุเซนได้กระทำเนี่ย
อืม
เป็นการต่อสู้เพื่อ สัจธรรมคำสอนของอิสลามหรือไม่
ครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าการที่เรามานั่งเอาเรื่องของท่านอิหม่ามฮุเซนที่ว่าเสียชีวิตไปเป็นพันปีแล้วมาพูดกันเนี่ย
อืม
มันมีแบบอย่างไหม
ครับ
อิสลามสอนไหมมันจะเป็นบิดอะห์ไหม
อ่า
หรือว่าไปเข้าข่ายชิริกที่ไว้ร้องไห้
เพราะว่ามันเราจะได้ยินอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อเข้าใกล้เทศกาลนี้จะมีคนกลุ่มหนึ่งจะว่ากล่าวบอกว่า
ตลอดเวลาที่มีผู้กล่าวหา ครับ ครับใช่ ครับ
จะมีการทำบิดอะห์
ครับ
ทำอุตริกรรมทางศาสนาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
แล้วมันจะเข้าข่ายนี้ไหมอาจารย์
ก็มี สองสามคำตอบ
ครับ
นะครับคำตอบแรกก็คือว่ามาจากวจนะของท่านศาสดาเลยว่ามีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ท่านศาสดาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมากลางดึกในขณะที่ท่านใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาของท่าน
ครับ อืม
คนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นภรรยาที่มีความดีเด่นแทบจะมากที่สุดรองจากท่านหญิงคอดียะห์เลย
ครับ
ก็คือท่านหญิงอุมมุสลามะ
ครับ
ในระหว่างที่ท่านตื่นขึ้นมาเนี่ยท่านก็ได้มี ดินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านได้ ไปยังดินแดนที่ฮุเซนหลานของท่านเนี่ยจะต้องถูกสังหาร
ครับ
แล้วก็ญิบรออีลก็ได้ มอบดินอันนี้ให้กับท่านมาแล้วก็ท่านได้มอบดินนี้ไว้ให้กับท่านหญิงอุมมุสลามะ
อืม
แล้วก็ในวันใดที่ดินเนี่ย ได้กลายเป็นสีแดงแล้วเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยจงทราบเถิดว่าฮุเซนบุตรชายของท่านเนี่ยได้ถูกสังหารแล้ว
อืม ครับ
ก็คือเป็นหลานจริงแต่ว่าท่านศาสดาก็พูดว่าเป็นลูกชาย แล้วก็ในวันที่10อาชูรอเนี่ยซึ่งท่านหญิงอุมมุสลามะยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืม
ท่านก็ได้เฝ้าดู สีของดินเนี่ยเพราะว่าท่านรู้ว่าท่านอิหม่ามฮุเซนเนี่ยเดินทางไปกัรบาลาแล้ว
ครับ
แต่ท่านก็สังเกตดูทุกวันว่า ดินนี้จะเปลี่ยนสภาพอย่างไรก็วันที่10อาชูรอในช่วงเวลาที่ท่าน อิหม่ามฮุเซนถูกสังหารเนี่ยดินนี้ก็กลายเป็นสีแดงและท่านหญิงอุมมุสลามะก็ร่ำไห้ด้วยความเสียใจ
ครับ ครับ
ประเด็นที่2นะครับก็คือว่า
อ่า
เรามาเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าเนี่ยมันมีแบบอย่างอะไรยังไงไหมก็คือว่าในระหว่างเหตุการณ์อาชูรอระหว่างที่ท่านอิหม่ามฮุเซนกำลังจะถูกสังหารเนี่ย
อืม ครับ
ท่านได้สั่งให้ท่านหญิงไซนับที่เป็นน้องสาวแท้ๆของท่านว่า จงจดจำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไว้
อืม
แล้วก็ จงนำเอาเหตุการณ์ทั้งความทุกโศกการทรมานโศกนาฏกรรมต่างๆที่เราเผชิญเนี่ยไปเล่าให้กับบรรดาประชาชาติของตาของเราให้รับทราบ
ครับ
นี่ถามว่าแล้วก็อิหม่ามฮุเซนสั่งท่านหญิงไซนับเนี่ยมันก็เป็นการสั่งกับน้องสาวอ่ะ
ครับ
มันจะมาเกี่ยวอะไรกับมุสลิมอื่นๆด้วย
อืม
ก็นี่ไงครับว่าฮัสซันและฮุเซนเนี่ยเป็นผู้นำของชายหนุ่มในสวรรค์
ครับ
หน้าที่ของผู้ตามเนี่ยก็คือว่าข้อหนึ่งคือเพื่อผู้นำสั่งให้เราทำอะไรเนี่ย
อืม
เราต้องทำสิ่งนั้น
ครับ
ก็เมื่อฮุเซนสั่งผ่านน้องของท่านว่าต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นคำสั่งที่เสมือนสั่งกับ มุสลิมทุก ยุคทุกสมัยว่าให้เล่ากันต่อๆไปว่าเรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นยังไง
ครับ
โดยใช้แค่หะดีษเดียวที่ว่าเพราะฮาซันและฮุเซนคือผู้นำของเราในสวนสวรรค์ไง
อืม
เมื่อท่านสั่งให้น้องของท่านเล่าน้องของท่านมาเล่าแล้วก็เราก็ต้องมีหน้าที่เอาเรื่องต่างๆนั้นมาเล่า
มาเล่าต่อ
ต่อและเล่าต่อเล่าเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องที่อิหม่ามฮุเซนเนี่ยได้ปกป้อง ศาสนาที่แท้จริงของท่านตาของท่านไว้เป็นการญิฮาดเป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์
ครับ ครับ
ด้วยตัวท่านเอง ทรัพย์สินของท่านเองบุตรหลานของท่านเองและบุคคลที่เป็นที่รักของท่านเอง
ครับ
นี่คือ ความชอบธรรมหรือว่าความถูกต้องหรือว่าเบสิกง่ายๆเลยว่าทำไมเราต้องมาเล่าสิ่งเหล่านี้ด้วย
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคงจะเป็นคำตอบอย่างชัดเจนที่อาจารย์ฟาริดได้ตอบว่าทำไมเราต้องมาเล่ากันเหตุการณ์เมื่อถึงเหตุการณ์แห่ง ช่วงของมุฮัรรอมเทศกาลที่ต้องมารำลึกถึงท่านอิหม่ามฮุเซนและเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นณแผ่นดินกัรบาลาด้วยเหตุผลดังกล่าวนั่นเองครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกับผมและอาจารย์ฟาริดในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอจากลาไปด้วยวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์